ค่อยไปเราดูแลกันนะครับเรามาด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวรอ
เงินค่าทิปอะไร
ท่านดูที่ตรงทรายเขานะครับ ตรงทรายเขาที่เขาบูชานะครับ ตรงทรายนั่นเขาจะมีรูป บูชานะครับ ให้แก่ญาตินะครับนั่นนะ
ดูตรงที่พื้นทรายนะครับตรงที่ริมฝั่งนะครับเห็นไหมครับ
ตรงพื้นทรายนะครับเขาจะมีบูชาอยู่
เขาจะบูชานะครับเขาทำพิธีบูชา
เขาจะมีรูปนะครับ แล้วก็มีดอกไม้มีข้าวสารมีอะไรนะครับ บูชา
จะมีรูปมีดอกไม้ใช่ไหมครับอาจารย์มีคาถานะครับต่างๆ
มีขนมนะครับ มีขนม
มีขนมมีอะไรทุกอย่างเลยนะครับ